มาติดตามกันต่อเลยนะคะสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money มั่งคั่งด้วยผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งกองทุนรวมนะคะ ซึ่งเพิ่งจะมีการ IPO ไปในช่วงกลางปีที่ผ่านมานี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นรูปแบบการลงทุนที่เลือกหุ้นพื้นฐานดี มีโมเมนตัมแล้วก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาวด้วยนะคะ กับกองทุนที่มีชื่อย่อว่า ONE-STARS ของบลจ.วรรณนะคะรายละเอียดความน่าสนใจไปพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณนิตยา เลิศแสงเพชรค่ะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและผลิตภัณฑ์จากบลจ.วรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนิตยานะคะวันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของรายละเอียดกองทุนรวม คงต้องพูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจก่อน ตอนนี้บลจ.วรรณประเมินไว้ยังไงบ้างสำหรับเศรษฐกิจไทยและก็เศรษฐกิจโลกคะ
ค่ะสำหรับในด้านของเศรษฐกิจนะคะ เรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยแน่นอนว่าคงโตกว่าครึ่งปีแรกซึ่งมันหดตัวลงหลังจากที่
อือหือ
การเมืองในช่วงปลายปี 56 มันมีเอฟเฟกต์หลาย
ค่ะ
ๆ อย่างนะคะ กิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจมันก็ชะงักลง
อือหือ
ในครึ่งปีหลังเนี่ยภาพก็จะเป็นคนละภาพละ
ค่ะ
น่าจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น หลัก ๆ ที่เติบโตได้เนี่ยก็คือ 1 เริ่มมีการใช้จ่ายละ consumer
อือหือ
การนโยบายทางด้านภาครัฐที่เริ่มชัดเจนจากการลงทุนในเรื่องของ
ค่ะ
infrastructure ที่เราทราบกันนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือเรื่องของการส่งออก ส่งออกเนี่ยน่าจะฟื้นตัวดีขึ้น
อืม
เศรษฐกิจโลกเนี่ยหลาย ๆ region โดยเฉพาะตลาดหลักของเราอย่างเช่นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยมันเริ่มที่จะ
ค่ะ
เริ่ม stable ขึ้นนิดนึง คือมันอาจจะยังไม่ได้บอกว่าแข็งแกร่งมากมาย
อือหือ
แต่ก็คือเริ่มต้มเตี้ยมคลานได้บ้างแล้วอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะถือว่าพ้นจากจุดต่ำสุดมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แล้วก็ ครึ่งปีหลังโดยเฉพาะช่วงปลายปีเนี่ย
ค่ะ
น่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มน่าจะกลับมาดีขึ้นได้เพราะว่า
อืม
อย่างหลาย ๆ ประเทศที่ช่วงก่อนที่เรามีรัฐประหาร
ค่ะ
ก็มีทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยชะงักลงใช่ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเริ่ม
ซบเซาไปอืมฮึ ค่ะ
อาจจะเป็นช่วง high season ของเราด้วยแล้วอะค่ะในช่วงปลายปี
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าภาพรวมดูเหมือนว่าครึ่งหลังของปีทิศทางของเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าในแง่มุมของฟันโฟลต่างชาติเองล่ะคะแน่ๆแล้วที่เราจะได้เห็นการยุติ QE ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนี้ของสหรัฐอเมริกาและหลายคนก็มองข้ามไปถึงกลางปีหน้าว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอันนี้เองจะทำให้เงินที่เคยอัดฉีดเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเนี่ยถูกระงับลงหรือแม้แต่เรื่องของผลกระทบในแง่ลบของตลาดหุ้นจะมีด้วยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะ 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 คือจริงๆ ในเรื่องของ QE เนี่ยตลาดรับรู้ไปค่อนข้างเยอะมากแล้ว
ค่ะ
เราชัดเจนแล้วค่ะว่าตุลาเนี่ยคงเริ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้ว แต่ว่า
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่ติดตามดูอยู่ก็คือว่า exit strategy เนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ
ซึ่งทาง เฟดเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่ได้ขึ้นก่อนจะครึ่งปีหลังของปีหน้าฉะนั้นเนี่ยก็คงเริ่มติดตามกันดูอยู่นะคะ
อือฮึ
ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยอเมริกาโอเค ถ้าคิดว่าขึ้นสักปลายปีของปีหน้า
ค่ะ
ฝั่งของไทยเนี่ยคือเรามองว่าตอนนี้เราก็คง stable อยู่ เพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ได้
อืม
คือตอนนี้มันเป็นช่วงกำลังพลิกฟื้น
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วอะค่ะเราก็น่าจะขึ้นอยู่สักประมาณ กลางปีหน้าก็น่าจะพิจารณาอยู่
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าก็น่าจะต้องดูใน2 balance เรื่องของเงินเฟ้อ
ค่ะ
กับเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจตอนนี้เงินเฟ้อมันไม่ได้
อือฮึ
forecast ว่ามันไม่ได้ไปแบบเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะค่อยเป็นค่อยไป ฉะนั้นเนี่ยแรงกดดันที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยแบบด้วยความรวดเร็วเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีค่ะ
แล้วแง่ของการลงทุนเองนะคะระยะถัดไปถ้าภาพรวมเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวเศรษฐกิจคู่ค้ามีเสถียรภาพนะคะแล้วก็ปัจจัยกดดันจากฟันฟลอไม่มากนักเนี่ยการลงทุนในหุ้นไทยควรใช้กลยุทธ์ในรูปแบบไหนล่ะคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆตลาดหุ้นไทยเนี่ยปีนี้ถ้านับจากปัจจุบันเนี่ยค่ะหุ้นไทยขึ้นมาแรงมากหลังจากตอนช่วงคสช.
ค่ะ
ถ้านับจากต้นปีเนี่ยประมาณ 19% เราทางวรรณเนี่ยมองอยู่แล้วว่าช่วงสักประมาณมันน่าจะต้องมี
อืม
correction บ้างปรับฐานกันนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคงต้องมีคนเทขายทำกำไร
อือฮึ
นี้ในแง่ของการลงทุนเนี่ยกลับมาดูปัจจัยพื้นฐาน ว่าจริงๆแล้วหุ้นไทยเนี่ยเราไปได้ไปด้วยกล่าวอะไร
ค่ะ อือฮึ
ถ้ามองในแง่ของการเติบโตเราคิดว่ามี แต่ว่าในส่วนของราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยค่ะ ที่มันปรับขึ้นมาสูงมากแล้วเนี่ยเราคิดว่ามองว่า valuation เนี่ยระยะสั้นมันก็แพงเหมือนกันที่มัน
อื
15 เท่า
ม
แต่ว่าถามว่าช่วงนี้ที่มันปรับฐานลงมาเนี่ยเรากังวลไหมนะคะ ก็ คิดว่าจริงๆเนี่ยมันก็คงปรับฐานเป็นธรรมดา
อือฮึ
แต่ว่าจะเห็นว่าในรอบนี้การปรับฐานมันจะไม่ค่อยลึกมาก
ค่ะ
คือลงก็จะไม่ได้ลงแบบ มีอะไรชัดใช่
ลึกเกินไปอืม
มันจะอยู่ในลักษณะของ sideway up มากกว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลที่มาที่ไปว่าจริงๆอะคือทุกคนก็มองชัดว่าหุ้นไทยเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตได้นะ เติบโตได้จากอะไรบ้าง เศรษฐกิจโตอย่างที่กล่าวไปแล้วในช่วงต้นนะคะ นี้บริษัทจดทะเบียนที่แบบเขาจะสร้างผลกำไรผลประกอบการที่ดีเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ บริษัทที่เป็นแบบนั้น
ค่ะ
นี่ก็กลับมาดูว่าถ้ามองว่าหุ้นไทยในระยะ การเติบโตของ 1 ปีข้างหน้าเนี่ยมุมมองของหุ้นไทยเนี่ยยังดีอยู่
อือฮึ ค่ะ
นั้นก็คือพอช่วงที่หุ้นปรับฐานมาปุ๊บก็จะมีคนซื้อเข้าไปจากในกลุ่มที่เล็งๆเอาไว้อยู่ว่าแบบอะไรน่าจะดีอะไรแบบนี้ค่ะ
อื ม ค่ะ เราก็เลยจะได้เห็นภาพตลาดเป็นแบบ sideway up ย่อตัวลงมาแบบฐานบ้างแต่ว่าก็จะไม่ลึกมากนักเพราะมีแรงรับอยู่แล้วจากพื้นฐานที่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงกลยุทธ์ของการลงทุนในกองทุนเปิด ONE-STAR Selection หรือว่า ONE-STAR นะคะเรามีรูปแบบในการเลือกหุ้นที่เป็นแบบ
ค่ะ
Stock Selection เลยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ค่ะ คือจริงๆ ONE-STARS เนี่ยค่ะ เราใช้โมเดลในการเลือกหุ้น เข้ามาจับเพิ่มนิดหน่อย อันนี้โมเดลที่ได้มาเนี่ยค่ะ ก็จะ develop โดยคุณแอนดรูซึ่งคุณแอนดรูสตัดก็จะทราบกันดีอยู่ว่า
ค่ะ
มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การวิเคราะห์หุ้นโมเดลมาระดับหนึ่งนะคะในลักษณะของกองนี้ก็คือว่าปกติเนี่ยกองหุ้นก็จะบอกว่าเราเลือกหุ้น
อือฮึ
valuation ที่
อืม
เป็นหุ้น VI หรือหุ้นอะไรก็ตามปัจจัยพื้นฐานดี แต่ว่า overall เนี่ยสิ่งที่เราจับกันมาได้ก็คือว่าเราดู4 factor หลัก
ค่ะ
ดู valuation ว่าปัจจัยพื้นฐานดูมูลค่าหุ้นมูลค่าหุ้นนี้เป็นยังไง
อือฮึ
ปัจจัยพื้นฐานเป็นยังไงดีไม่ดี แล้วก็มีโมเมนตัมการเติบโตไหมของทางด้านราคาแล้วความเสี่ยงของบริษัทนั้นในแง่ของการทำกิจการเนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดว่าหุ้นที่เราเอามาเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ผ่าน4
category นี้อือฮึ
ใช่ ก็จะเอามาดูแล้วก็เรียงลำดับกันว่าไอ้ตาม scoring ที่เราให้เราเนี่ย20 ตัวแรก
ค่ะ
เอามาดูอีกทีว่า 20 ตัวแรกนี้เนี่ยในลักษณะของฐานะการเงินของการเติบโตเนี่ยในช่วง 2 ปีข้างหน้าความแข็งแกร่งทางการเงินเป็นยังไง
อืม
แล้วก็เลือกมาเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เอามา ดูว่าจากปัจจัยพื้นฐานในสิ่งที่จะเติบโตได้กับภาวะ การลงทุนในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวไหน
ค่ะ อือฮึ
ก็ถึงจะเอามาเข้าพอร์ต แล้วก็ลงในน้ำหนักที่เท่าๆกัน
อืม อืมเป็น equal weight ด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงใช้หลักการนี้ล่ะคะไม่เป็น weight ตามน้ำหนักที่อยู่ในตลาดเหรอคะ
คือการที่พอร์ตเนี่ย equal weight มันทำให้เรา ใช้ stock selection ได้เต็มที่อะค่ะ
อืม
สมมติว่าถ้าสมมติperformance ของกองเนี่ย weight หุ้นตัวนี้เยอะก็แสดงว่าได้จากหุ้นตัวนี้ถูกไหมคะแต่การที่เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
equal weight เนี่ยมันตัดในเรื่องของ น้ำหนักหุ้นหรืออะไรลงไปฉะนั้นก็คือให้หุ้นมัน
อื ม
perform ได้ด้วยหุ้นของมันจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เลยเป็นที่มา
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมเราถึงเลือกน้ำหนักหุ้นให้เท่ากันในทุกๆตัวด้วยนะคะแล้วเรื่องของ
ใช่ค่ะ
sector ล่ะคะเราเลือกให้คละทั้ง8 sector เลยหรือเปล่า
Sector เราก็ดู ตามภาวะว่า sector ไหนที่น่าจะเติบโตได้ดี
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราหุ้นกองนี้เราจะไม่ลง sector แบงก์
อ๋อเหรอคะเพราะอะไรคะ
ค่ะ ด้วยเหตุผลคือกองนี้เราตั้งใจว่าเราจะลงหุ้นในลักษณะที่เป็นหุ้นที่ perform จากกิจการจริงๆ
อื
โดยปกติเนี่ยหุ้นของแบงก์มันจะเป็นหุ้นหนึ่งที่ในลักษณะเกี่ยวกับมันอิงไปกับภาวะเศรษฐกิจ
ม ค่ะ
นโยบายการเงินเป็นยังไง การได้ policy ของ
ภาครัฐ
ภาครัฐเป็นยังไง
อืมหืม
ก็จะเป็นแบบนั้นไป นั้นมันก็จะไม่ได้อยู่ในลักษณะของหุ้นที่เป็นหุ้นกิจการที่เรามองจริงๆว่า
อืม
หุ้นไหนที่แบบมันได้จาก perform ของการทำ
ธุรกิจ
ธุรกิจถูกค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีกลุ่มแบงก์อยู่ในนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะสำหรับหุ้นที่มีอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
stock selection ที่เราเลือกเข้ามาไว้ใน ONE-STARS แล้วอะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างบางตัวนะคะ อย่างหุ้น BH ซึ่งเราก็มองว่า healthcare เนี่ยมันมีได้เรื่อยๆ ปกติคนป่วยก็จะ
ค่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลถูก และอย่าง BH เนี่ยกลุ่มลูกค้าเขาคือ หลักๆ เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินี่พอชาวต่างชาตินิดนึงเนี่ยระดับการรักษาพยาบาลก็ดี
ค่ะ อือฮึ
เป็นระดับ international กลุ่มคนที่เป็นลูกค้าคนไข้เนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายที่ชาร์จเนี่ยมันก็ชาร์จได้มากกว่าในระดับปกติทั่วไป
ค่ะ เป็น local
ใช่นั้นก็คือ margin เนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มค่ารักษาพยาบาลอะไรเนี่ยคือเขาก็น่าจะทำได้โดยปกติค่ะ
ค่ะ นี่คือกลุ่มแรกกลุ่มโรงพยาบาลคือตัว BH
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะตัวอื่นล่ะคะ
ตัวอื่นก็อาจจะอย่างเช่น
ที่มีอยู่ในพอร์ต
เดลต้า
ค่ะ
กลุ่มตลาดอิเล็กทรอนิกส์เราก็มองว่า
อือฮึ
ช่วงครึ่งปีหลังส่งออกดีถูกไหมคะตลาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกลับมาด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกเริ่มจะฟื้นตัว นั้นก็คือว่าในแง่ของอันนี้เป็นกล่าวของด้าน
อืม
fundamental นี้ในแง่ของบริษัทเขาเนี่ยคือการปรับลดค่าใช้จ่ายหรืออะไรเนี่ยคือเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี
ค่ะ อือฮึ
ถึงแม้บางทีแบบยอดขายจะลดลงแต่ว่าการที่เขาควบคุมค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันเลยทำให้ ตัวบริษัทเนี่ยคือค่อนข้างดีแต่ว่า overall เนี่ยจากหุ้นของ Star เนี่ยค่ะไอ้ที่เราคุยกันมาเนี่ยมันจับได้เราจับได้ดูจากอะไรเราดูจากงบการเงินเป็นหลัก
อื
นั่นก็คือว่า
ม
สี่ category ที่เรากล่าวข้างต้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วิเคราะห์ออกมาจากงบการเงิน
อือฮะ
ที่ประกาศออกมาจริงๆค่ะ
อืม
แล้วก็สไตล์การลงทุนของกองนี้ก็จะลงทุนในลักษณะเลือกหุ้นเพื่อระยะยาวเราจะไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
short term สั้นๆเนี่ยค่ะสักประมาณ3เดือนเราก็จะปรับพอร์ตทีหนึ่งหลังจากที่ประกาศงบออกมาแล้วว่า
อืม
ตัวเนี้ยเป็นยังไง
ค่ะ
คือถ้าคิดว่าไม่ดีจริงๆเราก็เปลี่ยนเราก็ปรับหุ้นไหนที่เราเคยคิดว่าเลือกดีแล้วแล้วถ้ามันฟูเราก็ปรับออกตัวไหนที่มันเคยลงแล้วแบบไม่ดีแต่คิดว่าเอ้ยมันกลับมาแล้วมันดีเนี่ยเราก็ไม่ไปยึดติดกับมันเราก็ยังเลือกได้ก็คือกลับมาด้วย
อือฮึ ค่ะ
fundamental จริงๆว่าจริงๆแล้วหุ้นตัวนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึมีกลุ่มพลังงานด้วยใช่ไหมคะ
พลังงานก็มีค่ะ
อือฮึก็ถือว่าคละกันไปนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปิดกองทุนมาสักประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะ2เดือนได้แล้วนะคะสำหรับในตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ONE-STARS นี้นะคะ
ค่ะ
ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในแง่ของความเสี่ยงการลงทุนมีอะไรที่นักลงทุนต้องดูไว้ก่อนบ้างคะ
ค่ะ จริงๆกองทุนนี้ก็เป็นกองหุ้นโดยปกติทั่วไปคนลงทุนก็ต้องรับความเสี่ยงเหมือนลงทุนหุ้นปกตินะคะแต่ว่ากองนี้เนี่ยเปิดมาสักประมาณ2เดือนจากลักษณะของสไตล์การเลือกหุ้นการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนเราเป็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ อืม
ช่วงแรกที่ตั้งกองทุนเราก็จะเห็นเลยว่า
ค่ะ
performance ก็จะออกมาค่อนข้างไม่ดีแต่เราก็บอกแล้วว่าเราเลือกหุ้นในลักษณะที่แบบเป็นระยะยาวเราไม่ได้แบบว่า daily trade ซื้อขายขายอะไรเนี้ยค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนของกองทุนก็อยู่ประมาณ 3% กว่าๆกับ 4% แล้วแต่ตั้งกองทุนมานะคะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือ ก็จะเหมาะกับผู้ลงทุนที่อยากลงทุนในหุ้นแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะเลือกหุ้นเอง
อือฮึ
แล้วก็รอได้ว่าคือไม่จำเป็นต้องแบบนั่งรอดูทุกวันอะไรเงี้ยค่ะรอให้หุ้นมันทำงานของมัน
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการลงทุนระยะยาวอย่างแท้จริงด้วยนะคะแล้วทีนี้มีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ กองนี้ไม่จ่ายเงินปันผลค่ะก็คือผู้ลงทุนเนี่ยก็จะได้
อืม
ส่วนต่างของ Capital Gain ราคาซื้อราคาขาย ค่ะ
อืมแล้วแต่เรื่องของการลงทุนสามารถที่จะซื้อขายได้ทุกวัน
ซื้อขายได้ทุกวันค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลาเปิดทำการจนถึงบ่าย 3 โมงค่ะ
อืมฮึแล้วรายละเอียดการลงทุนล่ะคะลงทุนขั้นต่ำเป็นยังไงสามารถลงทุนแบบรายเดือนได้หรือเปล่าตัดอัตโนมัติ
ค่ะ ถ้าลงทุนขั้นต่ำของการลงทุนนะคะก็ 10,000 บาท
ค่ะ
ถ้าจะตัดบางท่านเนี่ยไม่อยากดู Market Timing ก็ให้ตัดบัญชีได้ค่ะ
อือ
ขั้นต่ำของการตัดก็คือ 2,000 บาท
ต่อเดือน
ค่ะใช่ค่ะ
อืมน่าจะเหมาะกับกลุ่มนักลงทุนกลุ่มไหนคะ
นักลงทุนที่เหมาะนะคะต้องเป็นคนที่อยากกระจายการลงทุนในหุ้นอยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่อยากเลือกหุ้นรายตัวเองว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ลงทุนได้ในระยะยาวนิดนึงอยาก diversify port การลงทุนของตัวเองไปในกองหุ้นบ้างแล้วก็ปล่อยให้มันทำงานไปสักระยะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ปรับพอร์ตในทุกๆไตรมาสใช่ไหมคะปัจจัยที่จะทำให้เราปรับเข้าออกสำหรับหุ้นในแต่ละตัวตัว
ใช่ค่ะ
turnover นี่ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ
ก็จะขึ้นกลับมาดูไอ้โมเดลที่เราคุยกันตอนแรกว่า4 category เนี่ยอันไหนที่หุ้นอยู่ในพอร์ตอะไรที่คิดว่าน่าจะยังไปต่ออาจจะ
อื ม
keep ไว้ก็ได้หลังจากที่เขาประกาศงบออกมาแล้ว
ค่ะ อืม
ส่วนกองไหนที่ตัวหุ้นไหนที่ไม่ดีเราก็เอาออกไปหุ้นไหนที่แบบน่าจะโดดเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็จะเอาใส่เข้ามา
ค่ะ ในพอร์ตนี่มีหุ้นประมาณกี่ตัวได้คะคุณนิตยา
ไม่เกิน 20ตัวค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นนโยบายของเราเลย
ใช่ค่ะ
อยากฝากอะไรทิ้งท้ายกับใครที่สนใจ ONE-STARS บ้างค่ะ
ค่ะก็จะเหมาะกับผู้ลงทุนที่อยากจะลงทุนในหุ้นนะคะว่า บางท่านเนี่ยไม่รู้จักหุ้นเลย
อือหือ
นี้ถ้าเกิดว่าจะไปลงทุนเองบางทีก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงงั้นก็ให้ผู้จัดการกองทุนลองให้ดูนะคะ
อือหือ ค่ะสำหรับใครสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางบลจ.วรรณนะคะกับกองทุน ONE-STARS นะคะชื่อเต็มคือกองทุนเปิด ONE-STARS Selection การเลือกหุ้นนะคะทั้งพื้นฐานดีมีโมเมนตัมนะคะแล้วก็ดูเรื่องความเสี่ยงรวมถึงดู valuation ด้วยแต่ว่าเน้นการลงทุนในระยะยาวนะคะนี่ต้องบอกไปก่อนสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับคุณนิตยา เลิศแสงเพชรนะคะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและผลิตภัณฑ์จากบลจ.วรรณขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ